สวัสดีครับท่านผู้ชม ที่ชมทางช่องสวนป่าร้อยล้าน วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาดูอุโมงค์ไม้สักที่ผมปลูกไว้ ไม้สัก ปีกว่าๆครับท่านผู้ชม ผมนำเป็นอุโมงค์ไม้สักทางเข้า ในสระธนาคารน้ำใต้ดินไว้ นี่ครับ สัก ปีกว่าๆนะครับ ประมาณปี 6 เดือน นี่ครับ ก็เจริญเติบโตได้ดีนะครับ บางต้นก็ต้นเล็ก บางต้นก็ต้นใหญ่นะแล้วแต่สภาพของดิน ในช่วงหน้าแล้งผมก็ไม่ได้ใส่ระบบน้ำหยดนะครับ เพราะมันโตแล้ว ผมก็เลยไม่ได้ใส่ นะครับอุโมงค์ไม้สัก ก่อนหน้านั้นเป็นดินแดงๆนะครับท่านผู้ชมที่ผม มาทำการขุดสระธนาคารน้ำใต้ดิน ไว้ แล้วก็ มายังไม่ได้ปลูกไม้สักนะครับ ผมเพิ่งมาปลูกเมื่อปีที่แล้ว นี่ครับ ดูได้ครับ อุโมงค์ไม้สัก ไม้สักปีกว่าๆครับ เดี๋ยวผมพาขึ้นไปดูข้างบนนะครับ แต่ข้างบนนั้น2 ปีนะครับแต่ถนนเนี่ยปีกว่าๆ การเจริญเติบโต ไม้สัก เป็นไม้สักที่ชอบดินใหม่ครับถ้าดินใหม่ นะครับขุดจากขอบสระ หรือ เอามาถมครับสักจะชอบมากนะครับ แล้วเขาเจริญเติบโตได้ดี นะครับ เมื่อก่อนนะครับเป็นพื้นที่ดินแดงเลยครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ เริ่มเขียวนะครับเนื่องจากว่าเรามีน้ำ บริเวณ กลางพื้นที่ ที่จะทำให้เขาเจริญเติบโตได้ดีผมมีสระน้ำไว้ เป็นสระธนาคารน้ำใต้ดินระบบชาร์จนะครับ นี่ครับมะพร้าว ก่อนหน้าก็ไม่โตเท่าไหร่ดีนะครับเดี๋ยวนี้เจริญเติบโตได้ดีครับผมใส่ปุ๋ยไปแล้วครับท่านผู้ชม ดูครับ เจริญเติบโตได้ดี ผมพาไปดูสระธนาคารน้ำใต้ดิน นะครับท่านผู้ชม นะครับสระธนาคารน้ำใต้ดิน น้ำเต็มสระเลยครับท่านผู้ชม ดูครับน้ำเต็มสระครับ นั่นมันเนินนะครับที่ผม นั่นสัก2 ปีครับผมปลูกตั้งแต่ปีแรกผมกลัวดินมันแข็ง ก็เลยต้องรีบปลูก พอผมขุดสระเสร็จผมก็เลยเอาต้นไม้มาลง นะครับ เขาก็เจริญเติบโตได้ดีครับสูงใหญ่นะครับสัก2 ปี ข้างบน ครับข้างบนนั้นเป็นเนิน ท่านผู้ชมท่านใดสนใจก็ฝากกดติดตามชม กด Subscribe กดแชร์ได้นะครับ นี่ครับ ไม้สักแต่โซนนี้2 ปีเหมือนหมดครับท่านผู้ชมโซนนี้ ที่ผมปลูกไว้อุโมงค์ไม้สัก ก็มีไม้สักมีพยุง มีประดู่ มีแกงเกามาซ้อมหนึ่งต้นนะครับ นี่ครับ ด้านข้าง ตลอดแนวโน้นนะครับ ผมพาท่านผู้ชมมาดูเมื่อก่อนนี่เป็นพื้นที่ดินแดงๆ แต่ตอนนี้ก็เขียวด้วย ต้นไม้นะครับ ที่ผมปลูกไว้ วันนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชม ทางช่องสวนป่าร้อยล้านนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณครับที่ติดตามชม สวัสดีครับ